ครับก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Pexham Anfield นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการพรีวิวนะครับเกม ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ เป็นเกมระหว่างลิเวอร์พูลนะครับ เจอกับเบิร์นลีย์นะครับ ก็ ขออภัยนะครับใน นัดที่แล้วนะครับ ที่ลิเวอร์พูลเตะเอฟเอคัพเจอกับเบิร์นลีย์เนี่ย ไม่ได้ทำการพรีวิวนะครับพอดี พอดีลูกชายไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลยเลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาทำคลิป เหมือนเดิมนะครับ เช่นเดิม ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มพรีวิวกันเลยนะครับ ก็ คู่นี้นะครับ เกมลิเวอร์พูลกับเบิร์นลีย์เนี่ยจะเตะกันในคืนวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มนะครับ เล่นกันที่แอนฟิลด์นะครับ ผู้ตัดสินเป็นแอนดี้แมดลีย์นะครับ อันดับของทั้งสองทีมนะครับ ก่อนการแข่งขันเนี่ย ลิเวอร์พูลนะครับอยู่อันดับสี่นะครับ แข่ง ยี่สิบเอ็ด ชนะ สิบ เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ หก นะครับ มีอยู่ สามสิบห้า คะแนน ส่วนเบิร์นลีย์นะครับอยู่รองบ๊วยนะครับ อันดับ สิบเก้า แข่ง ยี่สิบเอ็ด ชนะ สาม เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ สิบสี่ มีอยู่ สิบสาม คะแนนนะครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ก็ ลิเวอร์พูลเนี่ยชนะ สอง เสมอ สาม นะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ใน เอฟ เอ คัพนะครับ ก็ เอาชนะบาร์ลี่ไป สี่หนึ่ง นะครับ ส่วนในลีกนัดล่าสุดก็คือเสมอกับอาร์เซนอล ศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนทางด้านเบิร์นลี่นะครับ ห้า นัดหลังสุด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง นะครับ โดยล่าสุดเนี่ยก็ใน เอฟ เอ คัพนะครับ ชนะมิลวอลไปได้ ห้าหนึ่ง เลยนะครับ ส่วนในลีกก็เสมอเหมือนกันนะครับ เสมอกับ แมนยู สองสอง นะครับ ก็ ในส่วน head to head นะครับ คู่นี้เจอกัน ห้า นัดหลังเนี่ย ก็ ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลชนะรวดเลยนะครับ โดยนัดแรกนะครับของฤดูกาลนี้นะครับ ก็ลิเวอร์พูลก็ บุกไปเฉือนชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วน ผลงาน เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ฤดูกาลที่แล้วเบิร์นลี่ ไม่ได้อยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ยเบิร์นลี่ นัดแรกนะครับลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง ส่วนนัดที่สองเนี่ยเบิร์นลี่ไปเล่นที่บ้านของเบิร์นลี่นะครับ ก็เป็นลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ นะครับ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของลิเวอร์พูลนะครับ ก็ ผู้รักษาประตูจะเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับ แบ็คขวาก็ตอนนี้ก็คงต้องเป็นฟริมปงนะครับ แบ็คซ้ายเคอร์เคส คู่เซนเตอร์ก็จะเป็น โกนาเต้กับฟานไดนะครับ มิดฟิลด์ คู่กลางนะครับก็เป็น กราเฟนแบกกับแม็กอลิสเตอร์นะครับ ส่วนสามตัวรุกด้านบนนะครับโซวอสไล ฟอเรเวียสแล้วก็โคดิกักโปนะครับส่วนหน้าเป้าก็จะเป็น เอกิติเก้นะครับได้เอกิติเก้กลับมาแล้วนะครับ คู่นี้นะครับก็เราบอกว่า ค่อนข้าง ถ้าดูจากอันดับเนี่ยค่อนข้างห่างพอสมควรนะครับแล้วก็ จากฟอร์มการเล่นอะไรต่างๆนะครับก็ ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูจะ เหนือกว่าในทุกๆด้านนะครับ แต่ผลงานนัดแรกเนี่ยที่บอกว่าลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับถ้าทุกคนจำกันได้ก็ นัดนั้นเนี่ย เบอร์ลี่นะครับโดนใบแดงช่วงนาทีแปดสิบกว่าด้วยนะครับแล้วก็ ซาร่านะครับการที่ลิเวอร์พูลได้ชนะ หนึ่งศูนย์ นะ ก็คือซาร่าไปยิงในช่วง ยิงจุดโทษนะครับได้จุดโทษในช่วงนาทีเก้าสิบท้ายๆเลยนะครับช่วงทดเจ็บ แล้วก็ลิเวอร์พูลเฉือนชนะเบอร์ลี่ไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ เกมนัดนี้นะครับก็น่าจะ เหมือนเดิมนะครับเบอร์ลี่ก็คงจะมาตั้งรับรับลึก รับแน่นเหมือนเดิมนะครับ ก็ ลิเวอร์พูลก็น่าจะเจองานค่อนข้างลำบากอีกเหมือนเดิมเพราะว่าลิเวอร์พูลเขาไม่ค่อยชอบ เกม คู่แข่งที่ มีเกมรับลึกตั้งรับอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่า ถ้าดูจากความมั่นใจของลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ยก็น่าจะค่อนข้างมีความมั่นใจนะครับแล้วก็ อาจจะไม่ได้แบบ บุกผีผามนะครับก็ยังคงน่าจะทรงเดิมนะครับ ค่อยๆบุกค่อยๆเข้าทำ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ยังเชื่อว่านะครับ เกมรุกของลิเวอร์พูล น่าจะสามารถ เจาะแนวรับของเบอร์ลี่ได้นะครับเพราะว่า เบอร์ลี่เนี่ยในในนัดแรกที่เจอกันเนี่ยถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคือเบอร์ลี่ตอนนั้นยังอยู่ในช่วงที่ฟอร์ม ยังค่อนข้างใช้ได้นะครับไม่ได้ ไม่ได้ว่าถึงกับดีมากแต่ถือว่าใช้ได้แต่ช่วงหลังเนี่ยตอนเนี้ย ฟอร์มไม่ดีนะครับฟอร์มไม่ดี เกมรับค่อนข้างเสียง่ายนะครับก็ คิดว่านัดนี้ลิเวอร์พูล น่าจะใช้เกมรุกค่อยๆบดค่อยๆบุกไปนะครับ น่าจะ ชนะได้ไม่ยากนะครับแต่ก็ไม่ง่ายมาก <laughs> สกอร์นะครับสกอร์ที่คาดก็ น่าจะสัก สองศูนย์ นะครับคิดว่า นัดนี้ลิเวอร์พูลไม่น่าเสียประตูนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับจากสไตล์ การ เล่นของลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คือค่อยๆเล่นนะครับ พยายามไม่เสียบอลง่ายนะครับก็คิดว่าการสวนกลับของเบอร์ลี่ก็คงไม่น่าจะมีโอกาสมากนักนะครับ ก็เลยคิดว่านัดนี้ลิเวอร์พูลไม่น่าชนะแบบไม่เสียประตูนะครับเป็นสกอร์ สองศูนย์ นะครับ ก็ สำหรับการพรีวิวคู่นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของคู่อื่นนะครับ ผลของการแข่งขันของคู่อื่นเนี่ย สัปดาห์นี้ก็เตะกันครบนะครับสิบคู่แบ่งเป็น วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับแล้วก็มี Monday Night นะครับ เป็นคืนวันจันทร์ด้วยนะครับอีกหนึ่งคู่ ก็ ดูติดตามชมติดตามเชียร์ แต่ละทีมทีมที่ตามเชียร์กันก็แล้วกันนะครับ ส่วนเด็กหงก็สี่ทุ่มนะครับ คืนวันเสาร์ วันนี้ ก็คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้เหมือนเดิม ดูฟุตบอลให้สนุกดูให้มีความสุขนะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน ครับ ส่วนผลคู่อื่นๆ ก็เดี๋ยวจะขึ้น ไว้ที่หน้าจอนะครับ วันนี้ก็คงขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ